เมื่อออกจากสถานอาบอบนวดมิเนโทรึโกะก็ชวนคุณประสิทธิ์แวะร้านอาหารล่อบะหมี่น้ำคนละชามให้หนักท้องไว้ก่อนพอกินอิ่มก็ขึ้นรถไฟกลับโตเกียวเลยทีเดียวไม่อยู่เที่ยวเมืองฟุนาบาชิต่อเพราะคุณประสิทธิ์บอกว่าผมนัดไมตรีไว้ตอน 2 ทุ่มครับเขาหมายถึงเลขานุการสถานทูตไทยที่ไหนผมถามร้านกาแฟอันเบียนไปทุกคนสิ <laughs> เข้าหัวเราะถ้าไม่พูดอย่างนั้นก็จะพาพี่ชาไปเที่ยวอยู่แล้วครับผมหูผึ่งมีอะไรดีครับดูเอาเองก็แล้วกัน เราถึงย่านกินซาตรงตามเวลานัดถึงแม้ท้องฟ้าจะมืดสนิทแต่แสงไฟจากป้ายโฆษณาและร้านค้าทำให้ย่านนั้นสว่างไสวเหมือนกลางวันผู้คนพลุกพล่านยิ่งกว่าตลาดนัดสนามหลวงของเมืองไทยรถลาวิ่งกันขวักไขว่แต่ตำรวจจราจรไม่ปวดหัวเพราะโชเฟอร์และคนเดินถนนช่วยกันรักษากฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ขับรถเร็วจนน่าหวาดเสียวข้ามถนนตรงทางม้าลายกันจริงๆไม่เดินเอ้อระเหยลอยชายข้ามตรงไหนก็ได้ตามแต่ตีนจะพาไปเหมือนเมืองไทยเราซึ่งทำให้การจราจรท้องถนนต้องติดขัดเพราะนอกจากคนขับต้องหยุดรถตรงทางข้ามแล้วพอเลยไป 5-6 เมตรก็ต้องเบรกกันตัวโกงอีกเพราะพระเจ้าประคุณทั้งหลายรวมทั้งอาตีอาหมวยใหญ่ซิมต่างๆนึกจะข้ามตรงไหนก็ก้าวลงจากฟุตบาทเดินลอยหน้าทำไม่รู้ไม่ชี้อย่างนั้นแหละตำรวจจราจรก็ได้แต่ยืนหัวโด่มองดูเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่กฎหมายก็ระบุไว้ว่าให้ประชาชนข้ามถนนตรงทางข้ามซึ่งเจ้าพนักงานจราจรกำหนดไว้ให้เท่านั้น ควันดำจากท่อไอเสียก็เหมือนกันผมเห็นแต่เมืองไทยเท่านั้นที่ตำรวจไม่จัดการอะไรเลยปล่อยให้รถเมล์รถบรรทุกขนาดใหญ่พ่นออกมาตามสบายทั้งที่กระทรวงสาธารณสุขตะโกนเปล่าๆจนคอเหนียงแทบแตกว่าควันเหล่านั้นเป็นบ่อกเกิดของโรคมะเร็งและโรคปอด อีกอย่างหนึ่งก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่บรรดานักขับรถกวนเมืองทั้งหลายชอบทะลวงท่อไอเสียให้ดังสนั่นหวั่นไหวจนชาวบ้านจะเป็นโรคประสาทไปตามๆกันตำรวจไทยใจหาญก็ยังปล่อยไว้ดูเล่นทั่วบ้านทั่วเมืองคล้ายกับว่าธุระไม่ใช่ของกูอย่างนั้นแหละผมเคยตั้งปัญหาถามตัวเองว่าเดี๋ยวนี้กรมตำรวจได้วางคุณสมบัติของผู้สมัครเข้าเป็นตำรวจจราจรเพิ่มขึ้นจากเดิมอีก2ข้อแล้วหรือไฉนคือข้อแรกต้องมีปอดทั้งสองข้างทำด้วยเหล็กและข้อที่2ต้องหูหนวกทั้งนี้เพื่อจะได้ทนทานต่อควันดำๆที่สูดเข้าไปโดยไม่เป็นมะเร็งและป้องกันโรคเส้นประสาทเพราะเสียงดังของท่อไอเสียรถจักรยานยนต์เอาไว้ผมว่างๆจะลองถามผู้บังคับการตำรวจจราจรดูสักทีท่านนี้คงไม่ว่าอะไรหรอกนะเพราะเป็นนักเรียนเตรียมทหารบกรุ่นก่อนผมเพียง 2-3 ปีเท่านั้น ฟอยเลยเถิดไปนิดเข้าเรื่องดีกว่าถึงไหนแล้วล่ะครับอ้อถึงย่านกินซ่าในกรุงโตเกียวซึ่งสว่างไสวเหมือนกลางวันแล้วขณะยืนรอไฟเขียวเพื่อจะข้ามถนนผมเงยหน้าขึ้นดูป้ายโฆษณาด้วยไฟหลากสีตรงทางแยกหัวมุมถนนกินซ่า เห็นอันหนึ่งทำเอาผมติดอกติดใจเพราะแหวกแนวกว่าป้ายโฆษณาอื่นคือไม่ใช่ไฟวอบแวบเป็นเปลี่ยนสีได้เท่านั้นแต่มันบังคับด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ภาพที่ปรากฏในป้ายเคลื่อนไหวเป็นรูปต่างๆได้เช่นนางระบำกำลังส่ายสะโพกในจังหวะฮูลาฮูลาหรือนักกีฬากำลังเลี้ยงลูกบาสเกตบอลหรือนักตีคลีกำลังขี่ม้าตีคลีวาดลวดลายต่างๆซึ่งป้ายโฆษณาแบบนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนแม้กระทั่งในอเมริกาและเยอรมันจึงทำให้คิดว่าญี่ปุ่นกำลังรุดหน้าเรื่องไฟฟ้ายิ่งกว่าประเทศใดในโลก คุณไมตรียืนรอเราอยู่ที่หน้าอันเบียนคอฟฟี่ช็อปด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเมืองฟุนาบาชิเป็นไงครับเขาถามผู้หญิงที่นั่นทำให้ผมถึงญี่ปุ่นงั้นเหรออร่อยไหมไต่ยัดหมูไต่ยี่ผมตอบภาษากวางตุ้งเขาตีหน้าแหย่แปลว่าอะไรครับหนึ่งไม่มีสองงั้นต้องสามฮะถึงอย่างนั้นเชียวเหรอคุณไมตรีไม่พูดพร่ำทำเพลงคว้าข้อมือผมลากขึ้นบันไดไปสู่ร้านกาแฟอันเบียนซึ่งอยู่ชั้นสองของอาคารหลังนั้นคุณประสิทธิ์ตามมาติดๆสิ่งแรกที่พบคือคนแคระญี่ปุ่นสูงสัก3 ฟุตเห็นจะได้แต่งชุดราตรีสโมสรผูกหูกระต่ายดำคอยเปิดประตูให้แขกที่มาเที่ยวเข้าไปอากาศในห้องปรับเอาไว้พอดีพอดีไม่ร้อนไม่หนาวเสียงเพลงในจังหวะละตินอเมริกันดังมาจากเทปแผ่วๆกล่อมใจให้ชื่นบานแต่สิ่งที่ดึงดูดนักเตะปี๊บทั้งแก่และหนุ่มให้มาเยี่ยมเยียนที่นี่ก็คือสาวญี่ปุ่นวัย teenage นุ่งน้อยห่มน้อยด้วยเสื้อผ้าสีเขียวขจีเล่นเอาผมรู้สึกคึกคักขึ้นมาทีเดียวทั้งที่กลิ่นเนื้อแม่หิมะขาวยูกิยังไม่จางไปจากจมูก พอหย่อนตัวลงนั่งสาวๆเหล่านั้นก็กรูเกลียวเข้ามาส่งภาษาญี่ปุ่นซึ่งผมฟังไม่รู้เรื่องจนคำเดียวต้องเดือดร้อนคุณไมตรีเป็นล่ามแปลจึงได้ความว่าเธอถามพวกเราว่าจะดื่มอะไรดี Bourbon on the rock ผมบอกคุณประสิทธิ์จึงสั่งตามนั้นส่วนตัวเขาเองและคุณไมตรีดื่มกาแฟร้อนคนละถ้วยเมื่อได้เครื่องดื่มครบแล้วก็มีสาวหน้าตาชะล่ำช่ำช้อยคนหนึ่งมาเต้นรำใกล้ๆโต๊ะที่พวกเรานั่งในจังหวะ mashed potato ตามเสียงเพลงนั้นเป็นการปลุกใจเสือป่าให้ฮึกเหิมผมขยับจะลุกขึ้นเต้นด้วยแต่คุณไมตรีกดหัวเข่าไว้พร้อมทั้งบอก เสียเงินนะครับเท่าไหร่ชั่วโมงละ 2,000 เยน ผมนิ่งคำนวณอย่างรวดเร็วในหัวสมองก็ได้คำตอบออกมาราว120 บาททำให้หัวหดเข้าไปอยู่ในกระดองเหมือนหัวเต่ายืดออกมาไม่ไหวเพราะเงินในกระเป๋าไม่อำนวยจึงเป็นอันว่าต้องล้มเลิกความคิดที่จะเต้นรำกับสาวน้อยผู้นี้โดยสิ้นเชิงทั้งที่น้ำลายไหลยืดหยดลงมาบนหน้าตักแล้ว เห็นจะไม่เหยาไต่ซ้ำผมว่าคุณไมตรีงงอะไรครับก็เอาสามไม่ไหวสิทำไมล่ะครับบอจี้ครับ ญี่ปุ่นใกล้แค่นี้เองมีคนไทยไปเที่ยวกันเยอะแยะและยิ่งตอนนี้กำลังมีงาน Expo 70 ด้วยแล้วพวกเศรษฐีมีเงินทั้งหลายก็พากันไปเที่ยวมากขึ้นจนสายการบินขายตั๋วแทบไม่ทันผมจึงอยากฝอยถึงโตเกียวทาวเวอร์คือหอเหล็กซึ่งญี่ปุ่นคุยกันนักกันหนาว่าสูงกว่าหอไอเฟลของปารีสและไม่อยากฝอยถึงสะพานลอยอันยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาซึ่งสร้างซ้อนถนนเดิมเพื่อแก้ปัญหาการติดขัดการจราจรรวมทั้งรถไฟเร็วที่สุดในโลกซึ่งแล่นขวักไขว่อยู่บนยอดตึกแต่จะเล่าให้ฟังถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คิดว่านักทัศนาจรคนไทยไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก สิ่งนั้นคือการเล่นปาจิงโกะซึ่งชาวญี่ปุ่นกำลังนิยมเล่นกันทั่วประเทศในขณะนั้น เช้าวันหนึ่งผมออกจากบ้านท่านผู้ช่วยทูตทหารบกเดินโตเตะเที่ยวไปเรื่อยจนถึงสถานีรถไฟเมโกรุจึงแวะดูกิจการของเขาเพื่อเปรียบเทียบกับหัวลำโพงก็ปรากฏว่ามีผู้โดยสารแน่นสถานีแต่ทว่าตรงบริเวณห้องขายตั๋วไม่ยักกับเบียดเสียดเยียดยัดเข้าคิวกันยาวเหยียดเหมือนของไทยเราทำให้ผมแปลกใจพร้อมกับสันดานอยากรู้อยากเห็นก็พุ่งขึ้นมาทันทีผมจึงไปยืนดูคนซื้อตั๋วขายตั๋วว่าเขาทำยังไงจึงรวดเร็วทันใจชนิดเข้าไปแป๊บเดียวก็ออกมาไม่โอเอชักช้าเหมือนอย่างที่เคยเห็นในเมืองไทยมาแล้วอ๋อมันอย่างนี้นี่เองอยากรู้ไหมครับจะบอกให้ก็ได้ว่าเขาซื้อจากคนขายคือหยอดเหรียญลงไปตามช่องซึ่งมีป้ายบอกราคา60เยนหรือ40เยนแล้วตั๋วก็จะร่วงลงมาไม่ต้องเสียเวลาประทับตาดังปั้งปั้งเหมือนโจรปล้นหรือคนโดยสารทะเลาะกับคนขายว่ายังไม่ได้ทอนเงินให้หรือทอนแล้วแต่ไม่ครบอะไรทำนองนั้นวิธีซื้อตั๋วแบบนี้จึงรวดเร็วทันใจและสะดวกมากต่อให้มีผู้โดยสารสักพันคนก็ขายหมดชั่วประเดี๋ยวเดียวเมื่อไหร่เมืองไทยจะมีอย่างนี้มั่งอยากรู้จริง หลังถ่ายรูปไว้ดูเล่นแล้วผมก็ออกจากสถานีรถไฟแห่งนั้นแล้วเดินต่อไปกระทั่งถึงร้านแห่งหนึ่งอ่านชื่อไม่ออกเพราะภาษาญี่ปุ่นไม่กระดิกหูเห็นคนจำนวนมากกำลังยืนใช้นิ้วชี้หัวแม่มือขวาดีดเดือยอลูมิเนียมให้ลูกเหล็กเล็กๆซึ่งมีลักษณะกลมดิกเหมือนลูกบิลเลียดเด้งขึ้นไปตามช่องต่างๆบนหน้าปัดในตู้กระจกถ้าลูกไหนลงช่องเหล่านั้นก็จะทำให้ลูกเหล็กหลายสิบลูกหล่นลงมานอกตู้กันเกลียวกราวคนเล่นก็คว้ามันจับยัดเข้าไปใหม่แล้วดีดอีกใครมือแม่นๆก็จะได้ลูกเหล็กกลับคืนมาเป็นภูเขาเลากาแล้วเอาไปแลกบุหรี่ช็อกโกแลตหรือสิ่งของต่างๆซึ่งเจ้าของร้านวางโชว์ไว้นี่แหละครับคือปาจิงโกะซึ่งชาวญี่ปุ่นนิยมกันมากบางคนถึงกับยึดเป็นอาชีพเลยทีเดียวคือพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปตามร้านชนิดนี้ที่อยู่ใกล้ๆจ่ายเงิน100 เยนกับคนขายรับลูกเหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้วยัดเข้าตู้ตะบี้ตะบันเล่นมันอยู่จนใกล้ค่ำจึงนำลูกเหล็กที่ได้มาด้วยฝีมือการดีดของตนไปแลกขนมนมเนยดังกล่าวเอาไปขายต่อยัดเงินเข้ากระเป๋าสบายแห่อาชีพนี้รัฐบาลญี่ปุ่นไม่สงวนสำหรับชาวญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นจิโกจิกีเมืองไทยที่รู้ตัวว่าไม่เป็นที่ปรารถนาของสังคมขอได้โปรดกรุณาจัดหาตัวเรือบินเข้าไปแล้วประกอบอาชีพเล่นปาจิงโกะที่โตเกียวนู่นโปลิสไทยจะได้ถอนหายใจโล่งอกสักทีกำลังยืนคิดอยู่ว่าจะลองเล่นดูก็มีมือหนึ่งมาสะกิดเอวพร้อมได้ยินเสียงทักว่า มานานแล้วล่ะครับผมหันไปทางนั้นคุณประสิทธิ์นั่นเองไม่ใช่ใครอื่นสัก15 นาทีเห็นจะได้สนุกไหมครับผมสั่นหัวยังไม่ได้ลองเลยลองสิครับคุณว่างหรือเปล่าทำไมล่ะครับพาผมไปกินข้าวดีกว่าเขายกข้อมือขึ้นดูเวลายังไม่เที่ยงเลยชักหิวแล้วพี่ชายจะกินอะไรล่ะครับอยากลองอาหารญี่ปุ่นสักมื้อคุณประสิทธิ์นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก็บอกงั้นไปโทริยินกันแล้วกันอยู่ตรงไหนครับในย่านกินซ่ามีอะไรมั่งก็พวกไก่ปิ้งและข้าวนึ่งน้ำลายชักจะไหลยืดออกมาทีเดียวตกลงครับเราขึ้นแท็กซี่ไปที่ถนนใหญ่แล้วเดินเข้าต่อไปนิดเดียวก็ถึงจุดหมายปลายทาง โทริยินเป็นร้านอาหารเล็กๆแต่มีชื่อเสียงมากเพราะเห็นได้จากลายเซ็นของจอห์นคอนเนอรี่ดาราภาพยนตร์อเมริกันซึ่งแสดงเป็นสายลับ เห็นจะดูได้จากลายเซ็นของชอนคอนเนอรีดาราภาพยนตร์อเมริกันผู้แสดงเป็นสายลับหมายเลข 007 ในนวนิยายขายดีของมิสเตอร์เอียนเฟลมิงรวมทั้งลายเซ็นของเบอร์นาร์ดี้วิลลาแคมโปนักมวยแชมเปี้ยนโลกรุ่นฟลายเวทของฟิลิปปินส์ติดอยู่ที่ผนังแสดงว่าคนทั้งสองเคยมากินอาหารร้านนี้เมื่อคราวมาแสดงหนังและต่อยมวยในโตเกียวโดมไม่นานมานี้เองอาหารของพวกเขามีของจำพวกปิ้งปิ้งเช่นไก่ตับพริกชี้ฟ้าเป็นต้นจิ้มน้ำปลาญี่ปุ่นอร่อยมากส่วนข้าวนึ่งนั้นถึงแม้จะเหนียวไปนิดแต่รสชาติพออาศัยเพราะเขาใส่หอยหรือปูปนลงไปด้วยใครชอบกินอะไรก็สั่งได้ตามใจบนโต๊ะยังมีเซียมซีอัตโนมัติให้ลูกค้าเล่นค่าเวลาขณะรออาหารอีกด้วยคืออย่างนี้ครับเขาบรรจุใบทำนายโชคชะตาราศีซึ่งเป็นกระดาษม้วนเล็กๆเท่าก้านไม้ขีดยาวสักนิ้วหนึ่งไว้ในกล่องกลมๆเหมือนที่เขี่ยบุหรี่เพื่อให้ผู้ที่ต้องการตรวจโชคชะตาหยอดเหรียญ10 เยนลงไปแล้วกดปุ่มตรงเดือนเกิดของตนจะได้กระดาษม้วนเล็กๆดังกล่าวร่วงลงมาให้เพื่อนฝูงอ่านกันสนุกสนานครื้นเครงบางแผ่นก็สับประโดกสับประดนสำราญบานใจกันเต็มที่ผมยังลองดูเลยครับแต่ไม่เซให้คุณรู้หรอกว่าในกระดาษแผ่นนั้นว่ายังไง คุณประสิทธิ์สะกิดให้ดูผู้หญิงสองคนซึ่งนั่งหม่ำข้าวอยู่ที่โต๊ะใกล้ๆกันแล้วบอกว่าด็อกเตอร์นวดผมกลืนน้ำลายเอือกสวยนะเท่าไหร่เข้าซ้ายหน้าไม่ได้ทำไมเธอนวดเฉพาะผู้หญิงมีอย่างนี้ด้วยเหรอสาวแก่แม่ม่ายติดกันเกลียวครับเพราะอะไรมีความสุขเหมือนได้หลับนอนกับผู้ชายผมกลืนน้ำลายอีกครั้งขณะฟังคุณประสิทธิ์ฝอยต่อนอกจากหายเมื่อยขบแล้วยังเสียววูบวาบไปหมดทั้งตัวเพราะเครื่องนวดพิเศษที่นิ้วชี้ของหมอหน้าแชล่มที่แตะอยู่ตรงปากทางไปสู่สวรรค์สั่นระริกเพราะกระแสไฟฟ้าครับแล้วทำไมคุณรู้เนี่ยอย่าเอะอะไปแฟนผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็มีเหมือนกันผมคิดในเมืองไทยมีสถานที่แบบนี้มั่งไหมใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยเถอะนะนึกว่าเอาบุญก็แล้วกัน